สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนล้อ มอเตอร์ไซค์ครับหาโอกาสมาหลายวันครับไม่ได้ทำสักทีครับผู้ชม <laughs> เพราะว่า งานเยอะมากครับ นี่ดูใช้ดูครับ ใช้ไปจน หน้าจนไม่มีไอ้นี่ไม่มีดอกยางแล้วคุณผู้ชมนี่ดูดูไม่มีดอกยางครับ แต่ผมเคยเปลี่ยนทีนะครับทั้งยางล้อหน้าเนี่ยนะครับ สมัยนี้นะครับ เปลี่ยนทั้งล้อ เปลี่ยนทั้งยางในยางนอกนี่ ต้องเอาแบงค์พันไปนะครับคุณผู้ชม แบงค์พันทอนมาให้เราสี่ร้อยครับ ก็แสดงว่ายางนอกยางในหกร้อยคุณผู้ชม สมัยนี้แพงนะครับ รวมค่ามือด้วยนะครับ นี่เราสั่งซื้อ Lazada นะครับ Lazada เราซื้อมา ถือว่าถามดีไหมก็ไม่เป็นไรแล้วครับ ดีบ้างไม่ดีบ้างก็ไม่เป็นไร <laughs> ใช้ไปสักปีหนึ่งก็เปลี่ยนใหม่ก็ ก็ถือยังถูกกว่านะครับ นี่สองร้อยสี่สองเอาสองร้อยหกสิบสี่บาทนะครับ รวมค่าส่งแล้วนะครับ ค่าแค่ค่ายางนอกนะครับท่านผู้ชม ดูดูครับ แต่ถ้าเราไปซื้อให้ชื่อช่างเนี่ยเขาเอาเราตั้งห้าร้อยนะครับ กำไรเขากำไรตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้ยางเนี่ยครับยางนอกยางหน้าถ้าถามว่าของ Lazada ดีไหม ผมว่าก็น่าจะดีบ้างแหละครับคุณผู้ชมยี่ห้อดูครับเนี่ย แซม แซมสันก็ใช้ได้นะครับ แต่ยี่ห้ออื่นก็แพงอยู่นะครับ แต่ยี่ห้อนี้ ถือว่าใช้ได้คุณผู้ชม เดี๋ยวผม นี่ครับคุณผู้ชม ไอ้ที่ผมบ่นผมมาใช้กล้อง gimbal gimbal ไอ้ ไอ้เจ้าตัวนั้นนะครับมา stop ไม่ได้นะคุณผู้ชม แต่ตัวนี้มัน stop นี่ได้นะครับ stop เราไม่สำคัญเราพนักงานไม่สำคัญแบบเราตัดแบบนี้นะครับอันนี้ยังสำคัญอยู่นะครับ ตัดแบบนี้แล้วก็ ไม่เป็นไรนะแบบนี้อ่า อ่าเราโยกอย่างนี้อ่า นี่คือกล้องธรรมดานะครับ เวลาหมุนก็ หมุนอย่างนี้เอานะครับถอนอย่างนี้หมุนอย่างนี้เอานะครับก็เลยหมุนอ๋อหมุนอย่างนี้เอาได้นะ <laughs> มันมีขา ขาตรงนี้นะครับ ขาตรงนี้นะครับ หมุนเอาอย่างนี้นะฮะ แต่เจ้าตัวนั้นไม่ต้องนะครับ เขาจะหมุนตามนะครับ แต่ข้อเสียของเขาเรา stop ไม่ได้นะครับ stop ให้มันหยุดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ก็ เราซื้อมาก็ทดลองใช้นะคุณผู้ชม เพราะว่า เรา เทคโนโลยีใหม่บางครั้งเราก็ต้องใช้ให้เป็นนะครับ แต่ข้อดีของเขานะครับคุณผู้ชมเจ้าตัวนี้นะครับ หมุนกล้องอย่างนี้เอาครับหมุน นี่ครับ ถ้าไปทำในสารคดีเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนี่สุดยอดครับเขาจับหน้ากล้องเราหมุนไปหมุนมาเราไม่ต้องใช้เขาเรียกว่าไม่ต้องใช้อะไร ไม่ต้องใช้คนจับ กล้องถ่ายทำเรามันทำเองถ่ายทำเองอย่างนี้เขาดี แต่ stop ภาพอย่างเงี้ยเขา stop ไม่ได้นะครับเอาเก็บไว้ก่อนครับคุณผู้ชม เอาไว้ตรงร่มๆนี้อ่าหมุนนี่เอาครับ อันนี้ก็หมุนอย่างนี้เอา <laughs> ใช้มือ <laughs> ใช้มือหมุนเอา เอา ตอนนี้ผมก็ จะเอานี่ออกนะคุณผู้ชม ผมก็กรีดอย่างนี้ผมไม่รู้จะกรีดยังไงนะคุณผู้ชมพอกรีดแบบนี้ตามนี้เลยครับ ง่ายดีครับแต่ถ้าเราเอานั่นมา ถ้าเราพันพันออกเนี่ยมันยากช้าครับเสียเวลา แบบนี้มันจะไวหน่อย แต่เราขี้เกียจเก็บแค่นั้นเองครับเก็บเศษแค่นั้นเอง เดี๋ยวมาแกะดูครับดูว่า คุณภาพเขาเป็นอย่างไรผมนี่ซื้อผมซื้อมานานแล้วนี่คุณผู้ชม ซื้อเมื่อเมื่อเดือนเท่าไหร่จดไว้นี่ เกือบเป็นปีแล้วครับนี่ครับ เป็นปีเขาใช้ได้ไหมโอ้ดีครับเขาดีนะครับดูผู้ชมดูดูหน้ายางนะครับ ใช้ได้นะของ Lazada นะคุณผู้ชม ไม่ใช่ราคาเขาถูกแล้วไม่ดีไม่ใช่นะครับ ถือว่าของดีอยู่นะครับ เนี่ยคุณผู้ชมดูมันปิวปิวว่อนอ่ะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูดูดู หาเรื่องให้เรามาเก็บนะครับ ยัดไปตรงนี้เออ เพราะพัดลมมันพัดนะครับ อ๋ออ๋อมาสวยครับมาสวย ลมเบอร์ใหญ่นะครับไม่ตั้งไม่พัดก็ไม่ได้มัน อากาศมันร้อน <laughs> เออ เอา อ่า เออตอนนี้อ่าท่านผู้ชมนี่ครับ อ่าสวยไหมครับคุณผู้ชมนี่โอ้โหยาง ใส่มาซื้อมาเป็นปีใช้ได้คุณผู้ชมนี่ผลิตจากประเทศไหนนะครับดูดูดูกัน ล้อหน้านี่ประเทศไหนนี่ครับนี่ เออไม่ได้บอกประเทศไม่ได้บอกประเทศ แต่มันก็มีมอกเนี่ยครับคุณผู้ชมมอกของประเทศไทยเราคุ้มครองอยู่นะครับเนี่ยมอกเนี่ย ถ้ามอกคุ้มครองกับผมก็ถือว่าใช้ได้นะเนาะคุณพี่เนาะ เออนี่ <laughs> คุณพี่เวลาทำงานช่างคุณพี่ชอบมา มามาศึกษากัน คือมาจะมาเทรนผมเหมือนวิศวะ <laughs> วิศวกร <laughs> ใช้ได้นะครับอ่าถือว่าถูกนะครับ ราคาไม่ถึงสองร้อยห้าสิบนะครับ ซื้อ Lazada ครับมาใส่ทดลองมาใส่เอาเองครับ อันนี้อันนี้ผมจะ stop นะครับเพราะไอ้ตัวขันนกขันน็อตเนี่ยคงไม่สำคัญอะไรนะครับเพราะจะใช้เวลาท่านผู้ชมเยอะนะครับ เรามาต่อวิดีโอกันเลยครับคุณผู้ชมนี่ยางเก่าเราออกมาแล้วครับ แต่ยางเก่ามันใช้ได้อยู่นะคุณผู้ชมแต่ว่าเรา เราจะไม่ใส่เขาไปแล้วครับเพราะว่าตัวนี้เขาเป็นสนิมแล้วคุณผู้ชม โอกาสที่เขาจะโดนสนิมกัดแล้วก็รั่ว มีอีกนะครับเพราะเราขี้เกียจจะมา ปะนะครับเราปะยางมาครับเพราะนี่ก็ใช้มาเป็นหนึ่งปีแล้วครับพอแล้วครับ ถึงแม้เขาจะไม่รั่วแล้วก็ไม่ไม่ใช้เขาครับ เราก็ซื้อใหม่ครับนี่ครับเราซื้อ นี่เราสั่ง Lazada มาเหมือนกันครับนี่ครับ เจ็ดสิบบาทคุณผู้ชม ราคาเนี่ย เจ็ดสิบบาท เขาจะเอาแบบนี้มาคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ประกอบเอาเองครับนี่ครับ นี่เราจะประกอบเอาเองครับคุณผู้ชมเนี่ยฝึกทำเอาครับนี่เขานี่แถมมาให้นะครับคุณผู้ชม นี่ เขามีแหวนคุณผู้ชมนี่แหวนเนี่ยใส่เข้าไปครับนี่มาแหวนตัวนี้ ใส่เข้าไปครับ เรามีน็อตอยู่สองตัวคุณผู้ชม เนี่ยตัวตัวไหนใส่ก็ได้นะครับคุณผู้ชม เราขันให้ตึงๆมือครับ อ่าตึงๆมือก็พอแล้วนะครับขันแน่นเดี๋ยว มันจะหลุดออกมาครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปก่อนคุณผู้ชม
แต่ยังไงเอาล้มใส่น้อยอะเนาะโอ้โหว่า
นะ นะ
บอกสอน
เดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวก่อนเอา
เอาลงใส่น้อยก่อยเอาใส่ในยังนอกเอง
หนึ่งเดี๋ยวเอาเอาลิ้นเข้าก่อน ลิ้นเข้านี่จะเข้ายาก
โอ้โห ว่า
ครับลิ้นนี่ก่อน
เอาลงใส่น้อย
เออครับ ผมใส่ลิ้นมันฟ้อง ฟ้องเสียอยากดู
เราไม่ได้ใช้หลายนะจืดสองจืด
เออเนี่ยขอนี่เข้าก่อนที่ไหนนี่ไหน
อืม
อันนี้เข้าก่อนแล้วก็ เออเนี่ยน็อตล็อกไปไหนละ
แต่ถ้าผมหาได้สาวล้านกันนะ
ฮะ
สาวล้านกันนะ
โอ้ถ่ายละนะ
ที่ตอกเสาเข็ม
อ้าวเดี๋ยวเราก็เอาลมใส่เข้าไปนิดหน่อยคุณผู้ชมตอนนี้เราเอา หัวจุกเขาใส่ก่อนนะครับ เออ เออฟุตบอล
ถ้าจะมีหลังคาสถานีนะ
ฟุตบอลเจ็ดคน
สำหรับฟุตบอลเจ็ดคนห้าคนเจ็ดคนมันจะมีหลังคาเหมือนที่เขาเล่นในโรงยิมนะ
อืม ไปสามบอลหน่อย
อืม เจยาเทียม
อืม
เล่นกับเตะคนจีน ยาเทียม เอาละเทียม
พอคุณผู้ชมเล็กน้อยครับเพื่อให้ใส่ง่าย ยกไป เดี๋ยวเราก็ เข้าครับ อ้าวทำไมมันนิดเดียวลม ไปถุงมือดีกว่า เดี๋ยวมือพัง
นี่มาเข้าหมดกันยัง เนี่ยปิ้นแล้ว ส่วนมากก็จะได้วิธียำ ไม่ตรงได้ เป็นตัวงัดตอนสุดท้ายเลย ยำซ้ายขวาซ้ายขวามันเข้า
เคยหย่ำเตี่ยเสียหายแล้ว
หายไปไหน
หล่อกด เรื่องใหญ่เลย
เขาเอาทั้งพุ่นลงก่อน
หล่อโคตร
เอาทั้งพุ่นลงมันนี่มันลงแดงเนี่ย เอาทั้งนี้ลงมันลงแดง เอาทั้งพุ่น
หัวตรงนี้มันเสียนะ
เขาก็ห้องแล้วก็ หายตัว
นี่ผู้ชมไม่ต้องไม่ไม่ต้องออกมาเยอะนะออกออกมาเยอะไม่ได้นะครับประมาณนี้จากนี้สองนิ้ว
เหยียบเหยียบ
ต้องเหยียบครับผู้ชม ได้ไหม
เด้งจะเข้ามาได้
ส่วนเท้าแล้วคุณผู้ชมเหยียบอะไรนี่นะ ส่วนเท้าครับส่วนเท้า เข้าแล้วครับคุณผู้ชม เข้าแล้วก็ สูบลมครับ นี่เราใช้สูบโยกครับ สูบไฟฟ้าเราก็มีครับแต่เราไม่ใช้ เราจะโยกเอาครับเหยียบเอาครับ นู่นนะครับเอาประมาณสัก สามสิบครับ สามสิบปอนด์ ขึ้นมาแล้วครับสาม พอแล้วครับสามสิบปอนด์ เสร็จแล้วก็ก็ขันน็อตตัวนี้คุณผู้ชม น็อตตัวนี้มันจะยึด ยางไว้นะครับ
ไม่สน
ตัวนี้มันขันไม่รู้มือครับผู้ชม ขันแน่นก็ไม่ได้ น่าจะใช้ได้แหละคุณผู้ชม เนาะ เนาะ ขันเยอะก็ไม่ได้นะคุณผู้ชมเพราะมันจะ จุกทีจุกจุกมันจะขาดข้างในครับ เอาใส่เข้าไปคุณผู้ชมพอละ อ้าวไม่มีอะไรแล้วคุณผู้ชม นี่เราก็ขั้นตอนเราก็ประกอบครับ ยกไปทุกอย่าง เดี๋ยวเลยค่อยเก็บ ฮะ
ดี
บอกว่ามีเวลาอย่างเลย
อันนี้ก็ฝนที่ห้องว่ะ อันนี้ก็ฝนมันนะ เก็บของอย่างนี้นะ
มีเวลาทำ
แต่ผมยังบอกแค่ว่าเนี่ย
ยิบกว่างไว้นะ เบาๆไม่เข้าคุณผู้ชมชอบรุนแรง <laughs> แต่เคสอย่างนี้อย่าไปทำนะครับคุณผู้ชม ถ้าอยู่กับอาจารย์อาจารย์ไม่ให้ทำนะครับ แต่ ช่างมือสมัครเล่นเนี่ยทุบได้ <laughs> ต่อหน้าอาจารย์อย่าทำนะนักศึกษานะโอ้โหเอาใช้เครื่องมือผิดประเภท อ้าว เอาเรียบร้อยผู้ชม ก็ไม่มีอะไรแล้วครับเราก็ตั้ง ตั้งเบรกครับ นี่ครับตั้งเบรก โอเคคุณผู้ชมใช้ได้อ้าว ผ่านแล้วครับคุณผู้ชม นี่ครับ เราฝึกทำก่อน เราทำบ่อยๆถ้าเราทำบ่อยๆแล้ว งานแบบนี้ก็ไม่ค่อยยากอะไรครับ ถ้าไม่เราทำไม่บ่อยนี่บางครั้งเราก็ เวลางัดยางเนี่ยเราไม่รู้ จะงัดยังไงนะครับมันก็ยากบ้างครับทำบ่อยๆมันก็จะเกิดความชำนาญแต่อย่างว่านะครับปีเนี่ยทำครั้งบางครั้งผมก็ลืมกันนะคุณผู้ชม <laughs> ปีหนึ่งทำครั้งนะครับ ไม่ได้ทำบ่อยเหมือนกัน กว่าเขาจะหมดสภาพดูครับผู้ชมโอ้โห ใช้กันเป็นปีแล้วครับ แต่นอกจากว่าเราขี้เกียจนะขี้เกียจทำไปจ้างเขาทำก็ อย่างนอกอย่างในเนี่ยเตรียมไว้ละหกร้อยครับ <laughs> เอาไปห้าร้อยเนี่ยไม่พอครับแบงค์พันไปทอนสี่ร้อยนะ ทีนี้ก็คงจะลาคุณผู้ชมไปก่อนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ